ก็เลยแบบเออพักเบรกเหนื่อยมาคุยกับทุกคนดีกว่า คาดว่าน่าจะไม่ได้คุยใน ไอ จี สักพักหนึ่งเลยใช่ไหม นานมาก I miss you too baby I miss you พี่บอยสวัสดีครับสวัสดีครับน้องตี ตีเต้นแล้ว เต้นเสบเท้ามาเอสโตเร็ว ตื่นเต้นอะ ซินเจ้าซินเจ้าครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ยักษ์ยักษ์คือพร้อมเหรอหรือว่าอยากเต้น How are you, James? Uh, now I'm I'm so try a little bit, but because today I cleaning, I am cleaning my room. Yeah. วันที่หกเจอกันครับชาวสารคาม นั่นโอ้แต่นานๆทีได้ไปทำงาน ใกล้บ้าน <laughs> ถ้าสารคามจากกาฬสินธุ์เนี่ยประมาณแบบชั่วโมงนิดๆเอง Hello, hi, hello. ใช่ แบบใกล้ประมาณชั่วโมงนิดๆมากาฬสินธุ์หน่อยเหรอ อืมหาเวลากลับไม่ได้เลย แต่จริงๆก็อยากกลับนะแบบ อยากกลับไปพักสักแป๊บหนึ่งแล้วก็มาทำงานใหม่ แต่ช่วงนี้เจมแบบทำอะไรหลายอย่างมากครับทำอะไรเยอะมาก ก็ฝากรอติดตามด้วยนะ เอาจริงก็ มีแบบ หลายๆอันที่ ซุ่มทำแหละเขาเรียกว่าซุ่มเหรอ ไม่ก็ทำงานตามปกติแหละก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม Clear skin no now I'm so, so uh, it's so oily skin but because I'm I'm hot. <laughs> พี่ฝ้ายสวัสดีจ้า I miss you. I miss you too. Are you still tattooing? Uh, nope. It was because like, now I'm so busy. <laughs> I'm uh, it's a event practice. Oh my god, it's my business. <laughs> Now I'm so busy. Yeah. Hello, nice. สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คุยอะไรดีอะ เปิดไปแล้วอะ เจม ขอกำลังใจเรียนหน่อย ตั้งใจเรียนนะ ละลายเลยครับ นี่ นี่อยู่ด้วยกันปะเนี่ยเพื่อน สวัสดีครับ ทักทายเพื่อน ทักทายเพื่อน มาพร้อมกันเชียร์นะ คิดถึงแล้วสิ Be happy น้องเจมส์ Oh yes, uh, now I'm so happy. ขอหวยสามตัวนี่ไม่เคยถูกเลย ไม่เคยถูกจริงๆ กินอะไรหอมๆอ๋อ ลืมไป ฉีดยูคาลิปตัสไว้ แล้วกลิ่นมันออกมาจากห้องนอน วันนี้สดใสจังเลย สดใสตอนเช้าครับเนี่ย ตอนนี้อ่อมละ <laughs> เก็บห้องแบบ คือของเยอะมากทุกคน แบบ มันเยอะจนมันหงุดหงิดอะ จนมันแบบ เอ๊ะ ฉันจะเคลียร์ตรงไหนก่อนดีอะไรเงี้ย Come on, bro. What do you mean? Say hi everyone นะครับผม สวัสดีครับ Everyday basis, are you feel tired? Uh, A little bit, but because I'm so happy to I did it. I love you, deep voice. <laughs> Thank you so much because <laughs> เอ่อโอ้ยทุกคนขอพูดภาษาไทยด้วยนะครับ พูดเจพูดภาษาอังกฤษได้แต่ไม่ได้เก่งมาก แบบพอต่อต่อได้ แต่เดี๋ยวอีกสิบนาทีเจมลงละ เดี๋ยวต้องไปจัดการนู่นจัดการนี่อีก กินข้าวอีก I love your dancing too. Thank you so much. You sing sing is really good. <laughs> Thank you. But I will try to learn and practice more and more and more. P J, what is your favorite song right now? Uh, now I like uh, Rockstar of uh, Lisa and Pour Me a Drink of Post Malone. Still learning to do art. No, no. อายไหมเข้าห้องน้ำผิด <laughs> ว่าอายแต่ว่าแบบตอนแรกเราก็มั่นใจว่าเออเราเข้าถูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ช่างมันเถอะ <laughs> คนเรามันก็ผิดพลาดกันนะปะวันนี้น้องไก่นะล่ะ <laughs> ขอบคุณครับเป็นทุกอย่างละเป็นเม็ดข้าวเป็นไข่ต้มเป็นไก่มานานยังครับเพิ่งเห็นมาได้สักแป๊บหนึ่งนะคะแต่เดี๋ยวอีกประมาณแปดนาทีเจมลงละเดี๋ยวต้องทำแบบหลายๆอย่างต่อ ตอนนี้กำลังแบบ อ่าน <laughs> ข้อความอยู่ อยู่มาก คิดถึงเจซี่ไหมคิดถึงซี่ อยากเจอทุกวันตั้งแต่เช้าเย็นๆเลย We love you so much. I gonna say I love you so eh, I love you too. I love you so much. Thank you for supporting us. Hey, thank you for supporting me and cheer up for, to everything. Thank you so much. แต่เดี๋ยว อีกหกนาที เราอยากเจอเตงทุกวันเหมือนกัน หยุดค้าหยุดเตงก่อน ตอนนี้เจมเห็นแต่ข้อความภาษาอังกฤษ แบบว่าเจมว่าเจมตอบเยอะนะ Doing good, yeah. <laughs> But I'm not sure this I do uh is good or bad. วันนี้แกหล่อมาก ขอบคุณครับ สวยเหมือนกันทุกคนอะ มายัง คือพี่แกมโม่โทรถูกเวลามาก ไอจีไม่แจ้งเตือนหรอ มันเปิดเพลงไม่ได้อ่ะ อ๋อพอมันไม่เปิดพอมันเปิดเพลงไม่ได้แล้วมันเงียบเงียบ Playlist thank you so much. แฟนสาวแกเยอะมากโปรดทราบ ไม่เห็นมีเลยสักคน Oh guys, stop to talking. Uh touch your hair, touch your mouth, touch your ears. What if uh anything okay? Um, It is so nice. And this is a bad joke. Okay? It's not a funny. ทำไมไม่เห็นเราเราคือแฟนสาวนะ เราไม่เห็นข้อความภาษาไทยเลย จริง เราลงปิดกั้งปะเนี่ย ทำไมเราไม่เห็นอ่ะ เจมพิมพ์ไปตั้งเยอะ คือเราไม่เห็นเลยเว้ย เราไม่เห็นเลย เราเห็นแต่ข้อความอื่นๆ เธอได้สกอร์แพนด้าคอใหม่ยังไอ้ collection sound ใช่ไหมครับ น่าจะยังไม่ได้ ใช่ คือตอนนี้เจนกำลังแบบจัดห้องอยู่อะมันก็จะมีแบบของ <laughs> เยอะมาก ตอนนี้กำลังจัดจัดอยู่อ่า เมื่อไหร่จะมาเมืองจีนอีกคะ จริงๆมี plan อยู่ครับ แต่รอดูนะ คือจริงอยากรู้ว่าไอ้มุกที่มันบอกว่า จับผมของคุณถ้าคุณ จับจมูกของคุณถ้าคุณ มันมาจากจากไหนอะ คือไม่รู้เลย มันเหมือน feel เหมือนกับแบบว่า อุ้ยมีคนยืนอยู่ข้างหลังขี้ขานเงี้ย มัน พูดเดี๋ยวก็เป็นดราม่าอีกไม่เอาดีกว่า มันแบบ เปิดเพลงไม่ได้ก็ร้องให้ฟังหน่อย <laughs> ไม่เอาอ่ะไม่มีแรงร้องแล้วเนี่ย แคทเธอรีนยิงมัน <laughs> แคทเธอรีน อยากงอแงได้ไหม นี่แบบเป็นคนติดแบบว่า ติดซีเรียสนะ แต่ต้องแต่ต้องตบท้ายด้วยแบบว่า ต้องตบท้ายด้วยไอ้ตลกอะ <laughs> มันถึงจะไม่ได้ดูแบบแรงเกินไปเก็ตปะ แบบเนี่ยไม่ชอบตรงที่มันบอกว่า touch your hair if you อะไรสักอย่างหนึ่งอะแล้วมันทำให้เราแบบไม่กล้าทำอะไรเลยทีเดียว <laughs> touch your hair if you touch your ear if you touch your shirt if you อะไรอย่างเงี้ย คือจะเอาให้ได้เลยเหรอ แบบว่าจะให้แบบจับนู่นจับนี้จับนั่น แล้วก็เดี๋ยวเอาไปตัดต่ออีก แล้วก็เป็นประเด็นอีก มันเป็นมุกที่แบบมัน มันเจือนอะ ขอโทษที่พูดตรงๆนะแต่แบบไม่ชอบสักเท่าไหร่มัน How old are you? I let you guess. กระเป๋าคอใหม่มาอย่าง โอ้ทุกคนคือแบบให้อดใจรอนะครับอ้อใช่แล้วก็เดี๋ยวอยากจะชี้แจงด้วยเรื่องเกี่ยวกับตัว Isolate Boy นะครับทุกคนก็เดี๋ยวทุกคนใกล้จะได้แล้วนะครับไม่นานเกินรอนะเพราะว่าตอนนี้แบบมันมี accident หลายๆอย่างเดี๋ยวเจมอาจจะชี้แจงในทาง Black Daisy อีกรอบหนึ่งนะครับ ใช่ แต่ได้แน่นอนไม่ต้องห่วง อดทนรอหน่อยนะ วะ ทำไมมันไม่ขึ้นโอเคขึ้นละ โน โอเค ไม่เห็นข้อความ โอเคทุกคนเดี๋ยวเจมลงไลฟ์ก่อนนะครับผม สามทุ่มครึ่งละ ไปกันต่อ ฝันดีนะครับทุกคนไว้เจอกัน and see you next time บ๊ายบายนะ